I am so troubled by this soul of mine.
Go. พาหมาวิ่งเล่นนะคะ โอ้ย ชนกันเอง Dodger. อุ้ย babe ค่ะ Oh my god. <laughs> โอ้โอ้ Oh my god.
You just not tell anyone. Dodger, come.
<laughs> I gonna tell your dad.
No, Dodger, come poop.
Gonna tell your dad. ตอนนี้นะคะหมาก็ได้กำลังอุจจาระ Happy เกิน นี่นะคะ เวลาหมาอึแม้จะเป็นที่บ้านนะคะ ก็ต้องเก็บขี้ What are you doing, babe?
Picking up poop.
<laughs> Roger, come here. Come here. Give me a ball. ตอนนี้นะคะก็เข้าไปดูรถ หมากระโดดข่วนเมื่อกี้เลย อันนี้ก็คือชีวิตประจำวันของเรากับแฟน ไม่มีอะไรเล่นกับหมาโยนบอลอากาศค่อนข้างเย็นนะคะ แม้ว่าจะมีแดดแต่ก็หนาว อากาศ-1องศา -1 Hello.
Here, come in. Come on. Hold out.
อุ้ยโรแมนติก อุ้ย
Oh, I dropped it.
ฮะ Yeah.
Wanna switch?
No. อากาศ-1องศานะคะ หนาวไปดูเราใส่รองเท้า ไม่มีถุงเท้า ไม่ใช่รองเท้าผ้าใบของแฟนเรา แฟนถามว่าจะเปลี่ยนกันไหม ไม่ค่ะ
I wanna wipe my truck.
Dodger, come here. อันนี้ก็เป็นที่ประจำแบบวิ่งเสร็จก็จะไปนั่งตรงนั้น อันนี้ก็เป็นแปลงผัก แต่ว่ามันน้องตายนะคะ เพราะว่ามันหนาว อุ้ย มีต้นหอมด้วยอ่ะ ใช่ไหม ต้นหอม นี่แอบมาทำอะไรกับน้ำมันเนี่ย อะดม โอ้ย มือเริ่มชาแล้วอะทุกคน โอ้ย ตึง หนาว นี่ก็เป็นหลังบ้าน ยังมีหิมะอยู่เลยเห็นไหม เราเจอไปเลยไม่รู้ชอบกินหิมะ ชอบอยู่กับหิมะหนาวๆอันนี้เพิ่งตัดขนนะคะ สภาพก็เลยเป็นแบบนี้ ตัดกันเองใช้กรรไกร
You need to go anywhere today? I might go down.
Go upstairs.
I might go down the road and buy a bag of candy.
<laughs> Okay. I stay home with doctor.
Oh, look, babe.
Babe, can you drive this car?
No, it doesn't have battery.
Drive?
No battery.
<laughs> Babe, say goodbye. วันนี้ก็ขอไปก่อนนะคะ
Bye bye.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs>